ปวดหลังใช่หรือไม่ครับ
องค์ทรงชี้หนทางสว่าง
ชาไปปลายเท้าใช่หรือไม่ครับ
ท่ามกลางโลกอันเวียนวน
เป็นกระดูกทับเส้นประสาทใช่หรือไม่ครับ
กิเลสตัณหา
ปวดเสียวหลังใช่หรือไม่ครับ
มืดมน
มูลนิธิโพธิรังสีตอกเส้น 2,600 ปีพ่อปู่หมอชีวกพรหมพัฒน์การแพทย์โบราณที่ถูกลืม เปิดแล้วซึ่งการเรียนการสอนตอกเส้นแบบโบราณ รักษาอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นไหล่ติดนิ้วล็อกมือชาเท้าชาหรือว่าเคยประสบอุบัติเหตุข้อเข่าเสื่อมไมเกรนด้วยวิธีการตอกเส้นนวดจัดกระดูกปรับสมดุลร่างกายให้เลือดลมไหลเวียนสะดวก ใครอยากเรียนมาเรียนใครประสงค์จะรักษาเชิญได้ที่มูลนิธิ โพธิรังสีตอกเส้น 2,600 ปี เอ้าเรามาดูกันว่าโรคกระดูกทับเส้นประสาททำไมรักษาง่ายนิดเดียวนะให้นั่งขัดสมาธินะเป็นด้านขวาบิดตัวไปด้านซ้ายแล้วตอกกล้ามเนื้อบริเวณข้างร่องกระดูกนะด้านขวาไปเลยนะปัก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 ไป แล้วเป็นด้านซ้ายแล้วก็เอี้ยวตัวมาด้านขวาตอกเอวซ้ายตรงนี้นะครับเป็นเทคนิคนะเส้นที่ถูกกดทับไว้นะมันก็จะหลุดออกมาแบบง่ายได้นะเหมือนประตูงับนิ้วมือแล้วก็ตอกก้มตรงๆไปอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง โอ้เทคนิคง่ายๆนะครับนะใช้เวลาเพียง3นาทีหายไปแล้ว7 8 90% บางคนก็เกิน 100% เลยครับโอ้โหครั้งเดียวหายอาจจะมีครั้งสองครั้งบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวลองมาดูนะว่าจริงหรือไม่ครับคนที่เข้ามาบำบัดหลายหมื่นคนเป็นแสนคนแล้วมีอาการดีขึ้นลองฟังดูนะครับ
ชื่อณัฐพลฮะ
ทศพลอาการเป็นอะไรครับ
ผมหมอนรองกระดูกทับเส้น
หมอนรองกระดูกทับเส้นนะฮะปวดไหม
ปวด
ปวดจนเครียด
นั่ง นานๆนั่งนานๆ จะปวดหลังเลย
ครับแล้วพอมาให้พระอาจารย์ตอกเส้นในกี่นาที
นั่งนานไม่ได้
ถึง3 นาทีไหม ไม่ถึง
ไม่รู้
<laughs> แล้วได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็เบาตัวไปเยอะเลยเบา
เบาตัวเยอะเลยฮะถ้าคะแนนเต็ม100เนี่ยจะให้กี่คะแนน3 นาทีเนี่ย
ก็90
<laughs>
เบาเยอะเลยอ่ะก้มได้เลยอ่ะ
<laughs> ลองก้มไปดูเดี๋ยวก้มไปดูดิ
ทีแรกก็ไม่นั้นเลยนะ
ดูแล้วใช่ไหมครับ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 ท่านผู้ชมครับ
ทีแรกไม่ถึง
สาธุเรามาฟังดูคนยายบ้างนะครับคุณยายก็โอ้ยเป็นมาไม่ใช่ย่อยครับ
หลวงพ่อหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
หมอ ทับเส้นประสาท
ค่ะ
แล้วเป็นตรงไหนครับเป็นหลัง
เป็นหลัง เป็นสะโพก
โอ้เป็นมากี่เดือนฮะ
อุ้ย10 กว่าปีแหละ
10 กว่าปี
ค่ะ
แล้วมาวันนี้ตอกเส้นเป็นไง
เบาเลยเนี่ย
กี่นาที
กี่นาทีไม่รู้จำไม่ได้
20 นาทีได้ไหม
น่าจะได้
ได้เนาะโอ้
ค่ะ หมุนตัวไม่ได้ประมาณเนี่ยที่เนี่ยอ้าวหมุนได้เนี่ย
เออฮะ อัศจรรย์ไหม
ดีเยอะเลย
นี่เรียกว่าศาสตร์โบราณเนาะ เพราะเราไม่เชื่อโบราณกันนะ เอาสาธุอนุโมทนาบุญคุณยายโอ้มีบุญเลยเนาะ
เอาเรามาดูนะครับปาตอกเอวซ้ายเอวขวาตอกแนวหลังกล้ามเนื้อหลังเสร็จแล้วก็มาตอกในท่ายืนไล่ให้เนี่ยมือเราเนี่ยนะก้มลงไปถึงปลายเท้านะแตะพื้นได้เลยก็หายเป็นปกติแล้วนะแล้วก็มีการดึงคออีกนิดนึงนะตอกเติมนิดหน่อยนะรวมแล้วคนเป็นกระดูกทับเส้นประสาทใช้เวลาไม่เกิน10 นาทีครับหายประหยัดปลอดภัยใช้เวลาสั้นไม่ต้องเสียเงิน 2-3 แสนไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้องไปทานยาเลยนะครับเชิญได้มาเชิญมาได้ที่มูลนิธิของเราครับนะอ้าวเรามาดูคำสัมภาษณ์ตรงๆของคนที่ปฏิบัติมาตอกเส้นเราเป็นยังไง
ชื่อวงมณีครับ
โอ้มันนี่อาการที่เป็นอะไรเนี่ย
เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ
กี่เดือนนะ
เพิ่งเป็นได้ประมาณเดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าแล้วเป็นยังไงบ้างทำไง ทำไงบ้าง
พอมารักษานี่ เบาเลยครับ ก้มจากก้มไม่ได้ ก้มถึงพื้นได้อย่างเงี้ยบิด
ฮะ
ตัวซ้ายขวาได้ครับ
แล้วก่อนมานี่ทานยาอะไรไหม
ก็ทานยาตามโรงพยาบาลนะครับเป็นยาแก้อักเสบ
โรงพยาบาล
แก้ปวดแก้อักเสบเนี่ยคลายกล้ามเนื้อครับ
อ่ะฮะแล้วดีขึ้นไหม
ไม่ครับ ยิ่งปวดกว่าเก่าเลยครับ
เรื้อรังด้วย ไปโรงพยาบาลก็ทำกายภาพบำบัดแต่ก็ไม่ค่อยยังชั่ว
ครับ ครับถ้าถามจริงๆว่า
ต้องอาศัยไปฉีดยา
เราใช้ภูมิปัญญากับพื้นบ้านเราเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่นาที
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ครับ
<laughs> ไม่ถึง
ครับ
โอ้โห
ค่ะ
ประหยัดเงินไปหลายแสนเลยนะ
ครับ
<laughs> หนูอยากจะบอกว่าครอบครัวของคนอื่นที่เป็นโรคแบบนี้พวกปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวปวดข้อปวดเข่าว่าไงดีอะ
อยากให้มารักษาที่นี่ดูค่ะ
อืม
ต้องเปิดใจเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เชื่อว่าแบบเราจะหายได้ แต่แฟนนี่ทีแรกเดินกระเพกกระเพกมือแตะไม่ถึงพื้นทำให้ดูสิแต่ตอนเนี้ย
อืม อืม นะ ครับ
แตะถึงพื้นแล้วค่ะ
มาถึงพื้นเลย
ค่ะ
โอ้โหนะ
ทีแรกทำไม่ได้
อ่าฮะ
แรกได้แค่นี้ครับแค่นี้ก็ก้มไม่ลงแล้วครับ
อ่าฮะนะ นิ้ว ละโลกอ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะอ่า เอานะถือว่าพระอาจารย์ก็ช่วยได้แค่นี้คือคนมีบุญนะ
ตอนมารักษาเราอาจจะเจ็บอาจจะปวดร้องไปเลยค่ะโอยโอย
อืม อืม อืม
แล้วถ้าครูก็ถามว่าเจ็บไหมไม่ต้องโกหกเพราะเราเจ็บเจ็บกันทุกคนมันเจ็บ
อืม
ครับ
จริงๆแต่มันเจ็บแล้วมันหายค่ะ
อืม เจ็บหายแต่ไม่เจ็บใจนะ
ไม่ค่ะไม่
ครับใช่
นะฮะ
เจ็บใจไม่สาปไม่แช่งค่ะไม่ค่ะ
รักษาไม่หายเนี่ยมันเจ็บใจแค้นเลยนะ
ครับ
<laughs> อ้าว
ไม่เสี่ยงกับการเป็นโรคไตด้วยค่ะไม่ต้องกินยาที่เป็นแบบกำๆต้องกินเป็น
ครับ ครับ
ยาเป็นกระสอบกระสอบอยู่ที่บ้านไม่ต้อง
อ๋อเอาสาธุนะโอเคครับ
ครับครับ